สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูอมราก็จะมาสอนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ แต่วันนี้คุณครูอมราจะมาสอนเรื่องที่พวกเราควรจะรู้ในชีวิตประจำวันก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ตามระบอบประชาธิปไตย อย่างแรกเลยเราต้องรู้ความหมายของประชาธิปไตยก่อน ประชาธิปไตยหมายถึงอะไร ก็คือเป็นระบอบการปกครองแบบหนึ่ง โดยมีการบริหารจากอำนาจรัฐค่ะ หรือผ่านผู้แทนที่เราเลือกนะคะ ผู้แทนมาจากไหนก็มาจากคนที่เราเลือกนะคะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างง่าย ๆเลย ผู้แทนอย่างเช่น ตัวแทนในโรงเรียน ในห้องเรียนเราก็จะมีตัวแทนอยู่หนึ่งคนที่คุณครูสามารถที่จะบอกให้คนนั้นน่ะรวบรวมงานไปส่งคุณครู หรือทำหน้าที่ดูแลเพื่อนๆในห้องก็คือใครคะ หัวหน้าห้องนั่นเองใช่ไหมคะ หัวหน้าห้องมาจากไหน ก็มาจากการเลือกของนักเรียนใช่ไหมคะอย่างเช่นการเลือกหัวหน้าห้องแต่ละห้องคุณครูก็จะถามว่า นักเรียนจะเลือกใครเป็นหัวหน้าห้องก็จะทำการยกมือใช่ไหมคะก็จะมีอาจจะมีคนที่คุณครูเลือกขึ้นมา2คนหรือ3คน หรืออาจจะเป็นคนที่นักเรียนชื่นชอบนักเรียนก็ใส่ชื่อมา 2-3 คนแล้วก็ให้เพื่อนๆยกมือ เลือกใช่ไหมคะ คนไหนที่ได้คะแนนมากกว่า ก็คือคนนั้นจะได้เป็นตัวแทนอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆ ระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียนเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์เข้ามามีบทบาทด้วย เขาเรียกว่าอำนาจอธิปไตยค่ะอำนาจอธิปไตยคืออะไร ก็คือการปกครองโดยใช้อำนาจสูงสุด จะมีองค์ประกอบอยู่ 3 องค์ประกอบใหญ่ๆนะคะ ที่นักเรียนต้องรู้วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปสั้นๆ ให้นักเรียนเข้าใจนะคะหนึ่งเลยอำนาจอะไรนักเรียนทราบไหมเอ่ยก็คืออำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยคืออะไร ก็คือเป็นอำนาจโดยที่มีพระมหากษัตริย์ ทรงใช้อำนาจอธิปไตยตรงเนี้ย ผ่านทางหรือสั่งผ่านทางรัฐสภา จากนั้นรัฐสภามีหน้าที่ทำอะไร รัฐสภาก็จะมีหน้าที่ออกกฎหมายค่ะ ออกกฎหมายเพื่อควบคุมใครคะ เพื่อควบคุมการทำงานของรัฐบาลต่อค่ะ ที่2อำนาจอะไรนักเรียนทราบไหมก็คืออำนาจบริหาร อำนาจบริหารคืออะไร อำนาจบริหารก็คือ จะมีพระมหากษัตริย์นะคะทรงใช้อำนาจบริหารตรงนี้ผ่านทางรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีตรงนี้ก็จะทำหน้าที่บริหารประเทศให้เป็นไปตามที่รัฐสภาออกกฎหมายเมื่อกี้ นะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นตามขั้นตอนไปค่ะและอำนาจอันที่3อำนาจอันที่3อันนี้น่าสนใจมากก็คืออำนาจตุลาการค่ะ อำนาจตุลาการตรงนี้โดยจะมีพระมหากษัตริย์เนี่ยจะใช้อำนาจตรงนี้ผ่านทางศาลค่ะ ศาลก็จะมีการนำอำนาจตรงนี้ไปทำหน้าที่ต่อ ทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่ตัดสินคดีความ ตัดสินคดีความตามกฎหมายที่รัฐสภากำหนดหรือออกกฎหมายมาแล้วนะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่า อย่างเช่นคนที่ทำผิดกฎหมาย ก็จะได้รับโทษตามที่กฎหมายออกนั้นๆขึ้นอยู่กับว่า ใครทำผิดมากน้อยเพียงใดโทษก็จะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยหรือว่าการ ฆ่ากันหรือว่า อะไรต่างๆกฎหมายเยอะเลยนะคะในประเทศไทยนะคะถ้านักเรียนอยากทราบก็ไปศึกษาต่อได้นะคะแต่วันนี้คุณครูจะมาสอนแบบสังเขปก็คือมีแค่3อำนาจเท่านั้นนะคะถ้านักเรียน ฟังไม่ทันคุณครูหรือว่า ไม่เข้าใจยังไงให้นักเรียนย้อนคลิปกลับไปฟังคุณครูใหม่ได้นะคะและวันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำ ง่ายๆเลยคุณครูพูดไปหมดแล้วนะคะเมื่อกี้ถ้านักเรียนฟังคุณครูนะคะก็จะทำการบ้านคุณครูได้นี่ การบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนบอกคุณครูเรื่องของอำนาจอธิปไตยโดยทำเป็นแผนผังความคิดตามนี้เลยค่ะนักเรียนจะออกแบบวาดรูปยังไงก็ได้ค่ะวาดภาพยังไงก็ได้เอาแตกต่างคุณครูก็ได้นะคะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะอย่างเช่นอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจนิติบัญญัติตรงนี้เมื่ออำนาจนิติบัญญัติเรา พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านใคร ก็คือผ่านรัฐสภานักเรียนก็เขียนมาแล้วรัฐสภามีหน้าที่ทำอะไรนักเรียนก็อธิบายมาคุณครูพูดไปหมดแล้ว อำนาจอันที่สองอำนาจบริหารพระมหากษัตริย์ทรงมอบอำนาจบริหารตรงนี้ให้กับใครและคนนั้นมีหน้าที่ทำ อะไรและอันที่สามอำนาจตุลาการอำนาจตุลาการตรงนี้พระมหากษัตริย์ทรงมอบให้กับใครและทำหน้าที่อะไร แค่นี้เองง่ายๆฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูนะคะวันนี้คุณครูอมราก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้และมาพบกับคุณครูอมราในคลิปหน้ารอดูว่าจะมีเรื่องอะไรมาบอกกับนักเรียนอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย